บรรยากาศครับพี่น้อง อยู่เทิงหุบเขาครับผม นี่แหละครับที่บ่าวสกลบอกว่า บ่าวสกลเฮ็ดงานอยู่เทิงภูเขาครับพี่น้อง นี่นะครับ วันนี้ก็เลยพามาเที่ยวสถานที่ใกล้ๆครับผม เป็นสถานที่ ท่องเที่ยวแห่งใหม่ครับอยู่ประเทศอิสราเอล เอา พอมาถ่ายคือ แบตเหลือซัมนี่สวัสดีครับเมื่อนี้ พบกับผมบ่าวสกลคนสว่างนะครับ มาพี่น้องบ่าวสกลมาฮอดแล้วครับสถานที่ท่องเที่ยวครับ นี่ครับ ขออนุญาตเบิ่งกันพี่น้อง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับนี่ครับ โรเมนปาร์คครับผม สถานที่ท่องเที่ยวของประเทศนี้ครับผม ผมกำลังย่างเข้าไปครับว่ามีคนหลายบ่ ตามมาเลยครับ ที่หนึ่งใช่เนาะบัตรนี่ โทรศัพท์ผมกับบ่มีเน็ตพี่น้อง อินเทอร์เน็ตไม่มี คนหลายครับพี่น้องคนหลาย โอ้นี่เลยครับเห็นแล้วครับโอ้มานั่งอยู่พี่นะ ขี่จักรยานครับผม จักรยานมา อ้าวมาเร็วเถอะ ไป พาไปใส่มือนี่ ไปเรื่อยบ่
ไปเรื่อย
ไปขึ้นทางเรื่องแล้ว
เขาหนักเลยบ่
ฮะ
เขาหนักบ่
น้ำเอาน้ำบ่ น้ำเปล่าเลย
บ่หนักยังหนักหลายอย่างอยู่
โอเคอ่ะพี่น้องอ่ะเดี๋ยวพี่พาไปครับ จะข่าวพี่น้องเดี๋ยวถ่ายเบิ่งครับ ผม ตอนนี้กำลังพาไปเดินป่าพี่น้อง ไปเดินป่าโอ้บ่คือดอกเนาะเพิ่งแห้งรถว่าบ่คือดอกที่หนึ่ง
เป็นเกมไหมบ่
มันหนักโคตรเนาะ
เป็นเกมไหมบ่
ฮะ
เป็นเกมไหมบ่เกมตามเลยนี่ เกมสามบ่พอดีบ่
มันคือเอาหรอวะ แล้วมันก็ขึ้นนวลอยู่หรอวะเนาะ มาพี่น้องมาติดตามบ่าวสกลคนสว่างไว้เรื่อยๆพี่น้อง
อ่ะเกมสามบ่ เกมสามมันอืดแฮงบ่
เป็นแนวใดเอา นี่ครับขี่จักรยานครับปั่นเอาพี่น้องปั่นเอา ครับผม มื้อนี้วันหยุดนะครับวันหยุดบ่าวสกลคนสว่าง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเขาเดี๋ยวซาเลยผมกิน
มื้อนี้จะ พาดวน
หาพายนี่
ดวนป่าพี่น้องไป ไปเบิ่ง ภูผาโอ้ ลงโนนที่บัตรนี่ ไปลงโนนแล้วพี่น้องไป ฮะ
ตัวให้กินแล้ว
<laughs> ลงโนนบ่
เจ็บตัวแล้วเจ็บตัวแล้วเจ็บขา
เก็บตัวย่างบ่
เดี๋ยว
ไปพี่น้อง
ตัวกระโดด
กระโดดจันทีหนึ่งว่าเอาไป ยังบ่เคยมาจักเทื่อครับไปเบิ่งว่าข้างในมันสิมีหยัง
มามา
โอ้ก็ลงโนสักแค่หนึ่งอีย่างขึ้นมาแล้วไหวอยู่บ่ ฮะ เปลี่ยนใจอยู่บ่
ขึ้นมาแล้ว
ไป โอเคครับมื่อนี้ โอ้ลงโนนเลยวันนี้ ไม่ยังวันนี้
เดี๋ยว มันออกแค่ขวาป่ะ
ฮะ
ออกแค่ขวาป่ะ
ฮะ อ่าไทยแลนด์ ฮะ
תאילנד, אתה רוצה תאילנד?
เออไทยแลนด์
שמה, למטה, למטה.
มาเลยมาตา
מי תאילנד אתה רוצה?
อันนี้โฮเซมูนาสิอันนี้ติยูนสิ
טיול.
เจ้
เที่ยววะ
เออมาไปเที่ยว บาย
ยื่นไปเที่ยวไปเที่ยวยื่น
แมน
ยื่น
ติยูน
ยื่น ยื่นเที่ยว
ไปพี่น้องไปเรื่อยเฮามื้อนี่ โอ้มันขึ้นลงโน้นแต่แท้สิหนึ่ง โอ้มาไหวบ่เนาะขามาให้เนาะ <laughs> ไปครับเรื่อยครับ
แล้วใช่ป่ะ
ใส่ขาขาเมื่อต้องได้ย่างเอาพี่น้อง บรรยากาศประเทศอิสราเอลครับวันนี้เป็นวันศุกร์ ที่เท่าไหร่วะวันที่วันยี่สิบสองเนาะ ยี่สิบสองครับตุลาคมเนาะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับวันนี้ เราพามา เบิ่งบรรยากาศประเทศอิสราเอลครับ มาแม่นไป กินเขาพี่น้อง กินทอดขาขาเมื่อนี่แหละนี่ ขาเมื่อนี่ได้ขาลากแท้พี่น้อง ขาลงเนี่ย มาเดี๋ยวถ่ายเพิ่งเลยครับผม
ว่าบ่ดิ
เดี๋ยวพาเดินชมครับ อ๋อ
เป็นภูเขาเอียงภูเขา
เดี๋ยวสิพาไปถ่ายว่างงามๆพี่น้องมีว่างงามๆให้ถ่ายอยู่ ว่างว่างที่นี่ที่หนึ่งที่เขาให้ย่างลงไปชมวิวนะ ไปหาถ่ายภาพนิ่งเนาะ ไปเรื่อยครับ วันนี้เสียหนึ่งพาเที่ยวครับในประเทศอิสราเอล ก็บ่มากมายพี่น้องก็อยู่แถวๆว่างเหตุงานนี่แหละแต่ว่าก็เป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่ เบิ่งคนประเทศเขามาตั้ง แคมป์เนาะ ตั้งแคมป์มาเที่ยวมาแคมปิ้งกันนะครับผมเนาะ ก็จะมีทางลงทางทางพุ่นครับเป็นสถานที่เที่ยวเขาเนาะ ครับผม คนกันจะลายครับ ว่างลงว่างไหนปะ
นี่
ทางไหน ลองย่างลงไปเบิ่งนะไปลงมา ย่าง
ไปไหนไปไหน
ที่แล้ว ลองย่างลงไปเบิ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ
มาเถอะ
เขาแคมปิ้ง เป็น
นี่ขายของ
มีฮอตไอ้ร้านค้าพี่น้องร้านไอ้ขายไอศครีมนะครับ อยู่ทางหน้านะครับ นี่มันจะมีทางลงอยู่นี่ใช่ไหมนี่ จะมีคนเขามาเที่ยวนี่จะมีทางลงครับ
มาเช้าพุ่นบ่ ไปมายำยำ มาช่วงค่ำ
ครับ อ๋อเดี๋ยว มันมีทางเดินลงฮะ
มานั่ง
ไอเดี๋ยวเดินนี่จุดถ่ายรูปนะ เดี๋ยวพาไปถ่ายรูปจังหน่อย
ก็
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับก็จะ บรรยากาศนะครับพี่น้อง อยู่ประเทศอิสราเอลนะครับผม เรื่อยๆนะครับ นี่เป็นว่าง พักชมวิว นี่ก็นั่งได้แต่ว่ามันฮ้อนครับอยู่นี่
เที่ยวฟรี
เซลฟี่ก็ได้ ครับ ถ่ายรูปพี่น้อง พอได้อัพเฟซครับพี่น้องอัพเฟซบุ๊กนี่ว่างนี่จะห่มชิ้นหนึ่งนี่ นี่ตอนหน้านี่
เป่าเนอะ
เออเป่าว่างนี่เลย ห่มแท้ว่างนี่ นี่พี่น้อง
โต๊ะผมดีกว่าห้อง
ฮะ
โต๊ะผมเดี๋ยวมาก่อน
ไปถ่ายรูปสิบ่
มาสิถ่ายจบ
บ่ถ่ายคลิปอยู่ไป ไปลงไป
ถ้าคิดจะนั่งตัว
เออทางท้ายถ่ายภาพนิ่งก็ได้
อู้เบาวะ
ถ่ายภาพ
เฮ้ยพอแล้วกูจะเบาเลย
โคตรไฟเลยว่ะโอ้พี่น้อง สุดยอดเป็นหน้าผาครับ มูนิพามาเที่ยวนะครับผมเป็นสถานที่แห่งหนึ่งเนาะอยู่ที่อิสราเอล อ่าแจ้งเทื่อหนึ่งคือว่าชื่อว่าโกเลนพาร์คนะครับผมโกเลนพาร์คนะครับ โกเลนพาร์ค
สวยสวย
งามพี่น้อง
สุดยอดนะครับ
นี่พี่น้อง เพิ่นนะเพิ่นไปเซลฟี่เพิ่นนะผู้บ่าวผู้สาวเพิ่น ครับ งามพี่น้องงาม บรรยากาศ อาจจะมีคนไปเซลฟี่ เนี่ยอยู่ไกล ก็มีหลายช่องทางนะครับผม ให้ถ่ายรูป เนี่ยมันมีหลายอย่างอยู่ไอ้มีหลายอย่างอยู่มันมีบางเดียว ครับผม งามงามครับสวยงามครับ เป็นบรรยากาศ เป็นเมืองเก่าครับพี่น้อง โอ้มีทางลงนะยาย
ไกลปะ
ครับบรรยากาศพี่น้อง แต่ว่าก็ น่ากลัวครับ บรรยากาศครับผม
นี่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 ก็
เว้ยมันอันตรายไอ้ค่อยเสียว อือหือ ตายตาย
อันที่มันอยู่นี่อันที่อยู่นี่
พิกเมเจอร์พี่น้องพิกเมเจอร์ครับพิกเมเจอร์ เอาดีได้ได้เอาดีดิ โอ้โห ตาย
ได้ปะ
โอ้ขาสั่นไปแล้วผม โอ้ยเอา
โอ้ย
โอ้ยอดดีที่หนึ่ง บรรยากาศ บรรยากาศครับผม บ่ต้องเว้าเรื่อง ถ้าหล่นลงไปนี่บ่ต้องเว้าถึงนะครับ
โอ้นี่นี่มองอยู่
อ๋อ
โอ้โห
เซลฟี่ครับตอนนี้
เดี๋ยวนะ มันเก่าไปมันเก่าไป
ถอดแมสใกล้แล้วเว้ย
เดี๋ยวมันเก่า
โอ้ ตาลายเว้ย โอ้นี่ครับ เป็นหุบเขาพี่น้อง ไม่ได้ยินเสียงคน จะได้ยินเพื่อนปะ
ถอนเด้อเขาบอกเรื่องเพิ่น
โอ้ยพูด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  ย่างคุณพี่น้องเบิ่งมือบาทุกคน พูดพี่น้อง มีคนกำลังย่างไต่เขา นี่นี่นี่สามคนเห็นว่าที่หนึ่งอะ
ใจผุนแล้วเนาะ
เออเขาก็ย่างขึ้นนี่นี่เป็นทางย่างขึ้นเนี่ยพี่น้องน้อยๆนะ
ชิดไอ้
พิชิตเหมือนท้ายๆพิชิตภูกระทึงล่ะอ่าดีๆเพิ่นย่างอยู่สามคน
คุณนะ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 
ใส่
คุณ
ใส่ปะ
คุณสองคน
อ๋อ
เสียงมาเขาเขาเขาไปได้อยู่เขาต้องย่างอ้อมไปทางไหนวะ
โอ้ยอย่าว่าเขาย่างเถอะย่างบนมือเขาก็บ่บ่บ่
หอดเนื้
บ่ฮอดดอกมื้อนี้บ่บ่เมื่อยไอ้
อย่างไป
โอ้ยอย่าว่าย่างเถอะ นี่ครับบรรยากาศครับอืม
คนตั้งก็มีไหมปลายคู่
โอเค นี่เนาะ นี่ครับเป็นหุบเขาพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศหุบเขาขออนุญาตถ่ายรูปกันเด้อครับบัดนี้ครับโอเคครับเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกครับ มาครับบ่าวสกลมาถึงแล้วครับ สถานที่ท่องเที่ยวพี่น้อง โอ้ ตอนมาสิลำบากแน่เนาะสิหนึ่งเนาะ
เออขากลับให้ไปนั่นเลย
ขากลับนี่ลำบากครับ
ไปเป็นหลังคาป่ะ
ไป ถ่ายเบิ่งหน้าผาหน่อยพี่น้องถ่ายรูปเก็บบรรยากาศหน่อย
โอ้ยเงียบนะ
ฮะ เขาไม่เอามาอยู่สิ ไปแล้ว ไม่เห็นวะ เดี๋ยวพา เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับเป็นหน้าผาครับผม บรรยากาศ อ๋อ อ๋อนี่ครับ โอ้
คืออันซีนมันคืออันซีนไหม
ฮะ
นี่คือจุดจุดพีคจุดพีคเลย
โอ้จุดพีคดีพี่น้อง
นี่คืออันซีนมัน
ป้าดเขาคือเอาอ่อน อิฐหินปูนทราย
ตั้งอะไรปะ ฮะ
มาไอ
เมืองเก่าเนาะเนาะ
เมืองเก่าอีกทีนึง
โอ้โห
โอ้พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง
สวยครับสวยสวยสวย
ซูมให้เบิ่งกันนะซูมยังไง เป็นเมืองเก่าพี่น้อง
บ่เห็นบ่
บ่เห็นยังวะ นี่ครับ อันนี้เป็นหน้าผาครับ แล้ว ตรงหน้าผาครับ วางมือว่าวสกลครับจุดพีคเลย
บ่เห็น
เป็นเมืองเขาเอา ไปสร้างเป็นเมืองเก่าอยู่ตรงนั้นครับนะตรงนี้
มันก็อยู่ได้จั่งใดบ่
มันอยู่ได้จากไหนกันยังงงอยู่
เขา
อยู่กลางหุบเขาเลยพี่น้อง พูดอีกจุดหนึ่งว่างชมวิวพูดนะ
โอ้ยบ่
เออถ่ายรูป อืม ครับบริเวณ ครับ ตอนนี้ก็
อืมอืมอืมหมุนทางย่างขึ้นไปเมือง
อยู่กับผมครับ
อืม
อาจจะมิดชิดนะเด้อพี่น้องเด้อ
ไปลงไปข้างล่างได้ได้เลยเนาะ
มิดชิดนะ
ฮะ ไปข้างล่างได้เลยนี่
โอ้ต่ำ ขี่รถไปแล้วนะครับบรรยากาศครับ อยู่ประเทศอิสราเอลครับสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งชื่อว่า Golden Park ครับผม Golden Park เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศอิสราเอลอีกที่หนึ่ง ที่ถ้าใครปักหมุด
สวยครับสวยสวย
อยู่ในประเทศอิสราเอลนี่จะฮู้เลยครับเนาะสถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้
มันถ่ายตั้งยามค่ำเลย
เนาะตอนแรงอาจจะงามเนาะ
ไม่แม่น
ตอนแรง
ตอนแรกๆค่ำให้อยู่
โอ้เป็นหุบเขา ผมยังงงครับตรงนี้ตรงมือว่าวสกุลครับ เป็นปราสาทเก่าเป็นเมืองเก่าเลยเป็นเมืองเก่าก็ว่าได้ที่หนึ่ง
อืม ยุคก่อนประวัติศาสตร์
ยุคก้อนประวัติศาสตร์เลยนะบ่ เพิ่น เอาไปสร้างได้จังไหนวะ
โอ้
บ่มีคนอยู่นะครับตอนนี้บ่มีคนอยู่ เป็นประวัติศาสตร์เลยพี่น้องโอเคครับ โอเคเดี๋ยวบ่าวสกลหาว่างนั่งกันพี่น้องบัดนี้ฮ้อนหลายครับผม บรรยากาศครับพี่น้อง อยู่เทิงหุบเขาครับผม นี่แหละครับที่บ่าวสกลบอกว่า บ่าวสกลเฮ็ดงานอยู่เทิงภูเขาครับพี่น้อง นี่นะครับ วันนี้ก็เลยพามาเที่ยวสถานที่ใกล้ๆครับผม เป็นสถานที่ ท่องเที่ยวแห่งใหม่ครับ อยู่ประเทศอิสราเอล อ่า ถามว่าแห่งใหม่บ่บ่แห่งใหม่ แต่ว่าถ้าบอกว่าโกลเด้นพาร์คคนประเทศอิสราเอลน่าจะรู้นะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ ผมเนาะ นี่นะครับผม ครั้งหนึ่งในชีวิตครับบ่ได้พิชิตภูกระดึงนี่พี่น้อง พิชิตโกลเด้นพาร์คของประเทศอิสราเอลครับผม เจ้าครับ ใจวิววิวพี่น้อง น่ากลัวครับ ที่ครับผม ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เบิ่งครับพี่น้อง ตอนนี้คนกำลังมาเที่ยวครับผม เป็น มื้อนี้ก็ถือว่าวันยุคยุดเขาวันศุกร์ ครับ คนก็กำลังหลั่งมา ทัวร์นี่ประมาณเกือบ
สามสิบ
ห้าสิบเนาะ
สามสิบห้าสิบคน
ห้าสิบประมาณห้าสิบคนนะครับ ทัวร์นี่ ที่กำลังมาเที่ยวอยู่ ตอนนี้ นะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับผม ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แห่งหนึ่งในประเทศอิสราเอลที่คนมาเที่ยวหลายพี่น้อง คนมาเที่ยวหลายครับ นี่ครับ บ่ได้เอาเล่นครับ เบิ่งจาก เบิ่งจาก คณะมานี่ครับ คณะทัวร์นี่มาเต็มเลยครับ เต็มเลย ประมาณห้าสิบคนได้ อันนี้น่าจะมารถตู้มั้งนี่เนาะ รถตู้รถบัสคันไหนวะ น่าจะรถบัส
บัตรบัตร
รถบัสเนาะ คณะนี้อาจจะมารถบัสนะพี่น้องนะถ่ายให้เบิ่งครับ ถ่ายให้เบิ่งเนาะ ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเขา ครับผม มาแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ บอกว่ากลุ่มจักรยานนะครับ แล้วก็ที่เพิ่นลงไปถ่ายรูปบางที่ผมบ่าวสกลไปถ่ายเนาะ อันนี้เพิ่นมาเป็นขบวนเลยนะครับ น่าจะเป็นรถบัสนะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังหลั่งขึ้นมาครับ ตามรูปเลยครับพี่น้อง ครับ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในประเทศอิสราเอลที่แบบมีคน เข้ามา เที่ยวหลาย อ่า ชื่อว่าโกลเด้นพาร์คนะครับผมเนาะ โกลเด้นพาร์ค อยู่ภาคเหนือของประเทศอิสราเอลนะครับ ก็ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่กลางคืนน่าจะวิวงามเนาะเส้นหนึ่งเนาะ กลางคืนถ้าเอาไปถ่ายตรงหุบเขา แต่ว่ามันบ่มีไฟหรอวะเนาะ น่าจะมืด กลางคืนน่าจะมืดนะครับ ครับผม กะสิมีสถานที่ออกกำลังกายคือปั่นจักรยานนะพี่น้องนี่เห็นปะ ระดับคนปั่นจักรยานนี่ผมว่าอายุประมาณหกสิบขึ้นครับ มีแต่มีแต่แบบผู้เฒ่าพี่น้องรักสุขภาพดีบ้านเขา เนาะ ครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้กะบ่มีอย่างหลายพี่น้อง พามาเยี่ยมชมบรรยากาศ บรรยากาศ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในประเทศอิสราเอลมื้อนี้บ่าวสกลกะ มีโอกาสได้มา ขาขามานี่ง่ายอยู่พี่น้อง แต่ขากลับนี่ผมว่าได้จูงจักรยานแน่นอนครับ เพราะว่ามันขึ้นโนนพี่น้อง กะบ่เป็นหยังครับพี่น้อง เพราะเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแหละก็ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับผมบรรยากาศ อ่าเดี๋ยวขอซะผมขออนุญาตปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ บ่าวสกลคนสว่างแล้วกับแล้วก็เซียหนึ่งนะครับ ที่พามาเที่ยวก็สิขออนุญาตปิดคลิปเลยแล้วกัน เดี๋ยวสิอัปโหลดให้พี่น้องได้เบิ่งตอนนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุก คนที่ตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวสกลในเด้อครับ ช่วงนี้รู้สึกว่าคลิปจะบ่ค่อยได้ลงนะครับผมเนาะ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่าลงสอสอได้ไอผมนี่ครับ
สวัสดีครับ